รูปนี้สามบาทนะรูปนี้สามบาท
มาอีกแล้วนะคะ มาทุกปีเลยค่ะก็แก่ลงไปอีกหนึ่งปีนะคะเพื่อนๆ
พ่อมา
เฮ้ยบ้าเลยเหรอ
ร้องหาแม่
เก่งกว่ายังไม่บอกกำลังต่อยหน่อยด้วยบอก
ไม่ถ่ายก็บ้าถ่ายอยู่
แน่ไม่งั้นไม่พลิกหน่อยนะผมว่ารถวิ่งตั้งนานแล้ว
นักร้องนักร้อง นักร้องนี่เหรอ
ตอบที่นั่นเหรอไม่เห็นมีเลย
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวมา
เฮ้ยเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน
ตายเร็ว
วางไม้แล้ว
ไอ้เบนยังมาเลยเนี่ยยังมากันได้งานเนี่ย
โอ้ยแต่ไอ้ปานตัวน้อย
ๆไปไหนแล้ววะเนี่ยนานแล้ว หลายปี
ไม่ได้รอมันตื่นก่อน
อ๋อต้องไปส่งใช่ไหม
นี่ มึงต้องไปเห็นเขา
เฮ้ยกูยังไม่ทักทายใครไม่ได้เพื่อนไอ้ยัดแม่งหมดยังวะเดี๋ยว
หน้าตัวท่านอีกยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ไอ้บิ๊ก
เขาส่งมากี่คนแล้วล่ะ
บอกนี่มาเรื่องเรื่อง
ไอแอนบวชหลังกูวันหนึ่ง
จ่ายแม่งหลอกที่ไหนเนี่ยกุญแจลมขึ้น จ่ายแม่งคบไม่ได้แม่งชอบหลอก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตุ้ยบอกอร่อยบอกมาทูตัว 15 บาท
บอกไปเลย กู พอแล้วเดี๋ยวไปไปไกลๆไป
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวข้างในจะมี
ชาละวัน เธอรู้ใครกันไม่เสียแรงเรียนมาด้วยกันนะเนี่ย
<laughs>
ไอ้พวกขายเดือว่ะไอ้เหี้ย เหี้ยถ่ายเป็นเปล่า
ไปเก็บ เอาไปหมดเลยไง
พ่อมีเหรอ
ก่อนข้ามสะพานเล็กๆ
ตกใจ
ผมว่า
จับโยนลงไป
คือมันเมาไม่ปล่อยเลย
โอ้โห ตายเลย
เมื่อคืนเนี่ยกูกะขายมันแนวม้วนยังไงไม่รู้ขายได้
เหรอ
อย่าทุกวันที่นั่นเลย
อ๋อแล้วมือถ่ายก็ไม่มือ
รวยมุดอ่ะไม่เป็นไรไม่ได้มีภูมิ
พอไอ้เหี้ยมึงจะถ่ายไปไหน
เจออะไรโต้ด้วยเหรอ
ห้องเขาห้ามตาย ห้องแค่ไม่หลับ
ไม่ว่าไปกบ ไปเลยไปไม่รอดแล้ว ตายแน่ก่อนได้นั่งก่อนได้นั่งมึงตายแน่ ไอ้ตายแน่ ได้บอลดำ ดำ ดำ แต่มึงนึกกูก็ตายดิ พูดดีๆพูดก่อน โอ้โหงั้นจะอยู่หน้าห้องไปเอาดิแป๊บเดียว
ไม่เกิน สงสัยต้องได้ซื้อมันแน่ๆ
ว่าไหนมึงจะมาเบียร์ไง
มีพ่อเยอะ
บ้านหมอ โอ้โห นี่เห็นไหมฟาดชิงกินยุม
หอยธรรมชาติ
กูรู้โอ้โหไอไออ้วน
สั่งวิดีโอเขาแล้วลูกเราต้องเสียตังค์
เข้าใจป่ะ นี่ยังเงินเหลือสี่พันกว่าบาทต่อตังคืนไว้ไม่ได้
ยืน ยืนโชว์ตัวนะลูก
ก็จะซื้อคืนไงเงินเพิ่มอีกจะหารส่งร้อยพอดี ขายเปล่า
น่าเกลียด
อืมอืมอืม
เน้นที่โนดใหญ่นะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยเขียว